ล้างรถใหม่นะทุกคน <laughs> หลังจากตะลุยมาหลายมื้อหลาย วันเนาะหลังจากที่ฝนตกมาพี่น้องเปื้อนแห้ง ก็เลยมาล้างใหม่พี่น้องอัดฉีดใหม่ สวยงามมากทุกคนตอนนี้กำลังนะ อุ่นจักมันก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันจะนำมันเข้าไปในหัวเทียนพี่น้องทีนี้น้ำมันแห้งก่อน นะจ๊ะทุกคน นี่เลยพี่น้อง สวยป่ะพี่น้องบัดนี้ สวยงามป่ะพี่น้องบัดนี้ <laughs> ล้างใหม่ โอ้โหไหวมันโพดเนาะก็เลยได้ล้าง เปื้อนแห้ง ใส่ไฟก่อน นะใส่ไฟทุกคนค่ำเลยเริ่มค่ำ6 โมงแล้ว ทุกคน แจ่มเลยตอนนี้ แจ่มจ้ามากตอนนี้ บอกพี่น้อง มอดไปก่อน เรียกอะไร น่ากระล่างแล้วนะพี่น้องนะ โอ้ใครมันเปาะ มือยัง สำเร็จเสร็จสิ้นทุกคน เป็ดก็หากเกลือแล้วเห็นไหม เกลือแล้วเมื่อกี้นี้เป็ดก็ได้ พาไปเบิ่งเบื้องนั้นก่อน บอลเกลือกันนะ นี่ก็บอลเกลือเมื่อกี้นี่พี่น้อง ล้างรถจะดีอะไรกิน เปียกเบิดดิใส่ท่อยางนี่ล้างพี่น้อง สีดมา <laughs> ฝนตกแห้งเลยพี่น้องน้ำจะไหล สะไหลซ้ายวัดทัน นี่ พาไปเบิ่งภาพบรรยากาศต่อทางด้านนั้น อะไรเห็นยังนะ <laughs> คิดว่ามีแพนด้าพี่น้อง เลาะพี่น้องหาเลาะ ชมภาพบรรยากาศตอนนี้ต่อ จะพาเขา ไปที่โต๊ะทำงานนิดหนึ่งก่อนพี่น้อง จะพาไปเบิ่ง รหัสพินพี่น้อง เลย ใครไปได้อะ ได้พินมาอีกทีหนึ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยขอมาหลายเถื่อ ขอหลายเถื่อได้หลายเถื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่พี่น้อง ใช่เบิ่งนะ ก็จิตก็ขอไปหลายเถื่อแต่ก่อนโควิดไปแล้วพี่น้องเด้ ได้มาอีกแล้วตอนนี้ สำหรับรหัสพิน หรือว่าก็คือไอเส้นนั่นเองคน ได้มาใหม่แล้วนะ ที่จริงก็จิตก็ยืนยันเรียบร้อยแล้วซ่องเนาะแต่ว่าได้มาอีกแล้วมื้อนี้ ทางไปรษณีย์โทรมาให้ไปเอาพินมาให้เอา Google AdSense ก็เลยไปเอามาอีกทุกคน เป็นซองที่สอง ที่ได้พินมา เห็นป่ะพี่น้อง โอ้เอื้อยข่อยมาแต่ดำนาเลย <laughs> เนี่ยพี่น้องนะ ได้เป็นซองที่สองซองนี้พิน ขอหลายเถื่อก็ได้หลายเถื่อทุกคนเอ้ย ตัวทำงานก็ หกขนาดพี่น้อง มันเป็นโน้ตบุ๊ก อัดก่อน อัดไปนี่พี่น้อง พอพี่น้อง โชว์พินได้หนึ่งนะเอาได้หนึ่ง <laughs> โชว์รหัสคือไอเซนนะทุกคน วันนี้ก็ฝนตกมืดมือพี่น้อง ฝนตก ทั้งวันเลยวันนี้ มันบอกพี่น้องท้องฟ้าก็ได้ ฝนตกเนาะก็มัน ฝนตกก็เลยว่า มันนิดหนึ่งทุกคน มันเลยจะคำไว้นิดหนึ่ง แต่ที่จริงกับท่านคำเหมือนกันซ้ำ แต่ว่ามันฝนตกแล้วก็มันคือมืดคือมืดคือค่ำอะไรเนาะพี่น้องเนาะ จิตไปแล้วเวียกแล้วก็ไป ล้างรถทีนี้พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปตอนล้างรถให้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่า มัน มีคนถ่ายให้แหละพี่น้อง <laughs> มันมีคนถ่ายให้ก็เลยว่าบ่ได้ถ่าย ตอนอัน ที่ว่าบ่จิตล้างรถนั้น แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่า อันนั้นแล้วนะ ล้างรถแล้วล้างรถสำเร็จแล้ว มาเลาะใต้ไฟนี่พี่น้อง เลาะใต้ไฟ ประเด็นใต้ไฟเบิ่งพี่น้องปึ๊บหุ่งมาเด้อเด้อ อะไรฮะ ใต้ไฟเด้อพี่น้องหุ่งมันค่ำ เลาะใต้ไฟ ยามแลง อยู่ที่หอพักนั่นเองทุกคน อยู่ที่หอพักเหมือนเดิมเฮาเบิ่งแบะ นี่ใช่เบิ่งแบะพี่น้องอันนี้เป็นแบะ แบะของหัวหน้าได้ทุกคนบ่แม่นแบะบ่จิต มันสิเลาะหากินอยู่แท้นี่ นะพี่น้อง บรรยากาศแคมทางพี่น้อง ยามแลงเนาะ จะเห็นรถพี่น้องว่า รถบรรทุก รถบรรทุกมาแต่ประเทศไทยเด้อนะพี่น้องนะ เห็นบ่ เพราะว่าเส้นทางตัวนี้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์สามชาติ ลาว ไทย เวียดนามเนาะพี่น้อง ขนรถบรรทุก ขนสินค้า ผ่านสามประเทศพี่น้อง เส้นทางเส้นนี้เนาะ เส้นทางหมายเลข 9 นี่พี่น้อง เส้นทางหมายเลข 9 นะ เส้นทางนี้นะ เห็นบ่ทุกคน มุมเก่ามุมเดิมทุกคน จะพามาเบิ่ง พู้น ไปละพี่น้อง ไปละ กายไปละ เห็นไหมทุกคน วันนี้อากาศฝนตก บรรยากาศฝนตกวันนี้ทุกคน สำหรับคลิปวันนี้ก็เป็นคลิปอยู่ที่หอพักเนาะทุกคนเนาะ เมื่อวานบ่าวจิตถ่ายคลิปอยู่เฮือน แต่มามื้อนี้มาถ่ายคลิปบล็อกเนาะ ถ่ายคลิปบล็อกอยู่ที่หอพักนั่นเองทุกคน จะใดก็อย่าลืม พี่น้องท่านใดที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับบ่าวจิตด้วยนะพี่น้อง ทางช่อง YouTube บ่าวจิต Channel ทุกคน โอ้ ยังตอมมา หมดทุกคน โอ้ หมด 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 หมดนะ บรรยากาศยามแลงทุกคน บ่มีหยังดอกเนาะ <laughs> แบบนี้แหละพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายเนาะ บ่าวจิตสิจบเลยพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายทุกคน